อะไร อะไรนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเข้าหอประชุมแล้วค่ะ มีแบบพิธีตอน
พิธีทำอะไรนะ
รับใบจบ
พยา12
วันนี้มันเป็นวันสอบวันสุดท้ายพอดีค่ะ แล้วก็พอม.6 สอบวันสุดท้ายเสร็จปกติจะมีงานเรียกงานอะไรล่ะก็คล้ายๆงานปัจฉิมของม.6 อะค่ะ ก็จะมีแบบพิธีแบบว่าลาครูแล้วก็มีแบบมาลาน้องๆพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นวันสุดท้ายจริง ๆ แล้ว เพราะว่าของโรงเรียนมินจะสอบเสร็จแล้วก็มีอะไรรักแล้วก็ปิดเลย หยิกแก้มหยิกแก้มหยิกแก้มมาแล้วเอาแก้ม หันหน้าใกล้ชิบหาย
หยิกบ้านกัน
อ่ะอย่างงี้
อะไรหยิกแก้วใหม่ดิเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
หัวหน้าห้องอ่ะต้องรับวุฒิบัตรด้วยใช่ไหมเป็นตัวแทนเพื่อนใช่ไหมรับปกวุฒิบัตรเนาะ
ถ่ายรูปไปเยอะยังไงเมย์
อะไรนะ
ถ่ายรูปไปเยอะยัง
ถ่ายไป พอสมควรแล้วค่ะ ก็ถ่ายกับเพื่อนด้วยแล้วถ่ายแบบ ถ่ายคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากวันนี้มีนัดกันไปไหนบ้างไหมเราไปเที่ยวหรือไปอะไรไหม
ก็ ยังมีแผนไว้ว่าจะไปแต่ยังไม่ได้แบบนัดกันจริงๆจังๆ
ฝึกเราบินด้วยใจแกร่ง ปีกแข็งแรง ด้วยวิชา ที่ครูให้มา จาก
ไม่ต้องเอาของไปเว้ย
นี่เดี๋ยวตอนนี้กำลังไปไหนเอ่ย
เดี๋ยวไปผูกข้อมือค่ะ มีผูกข้อมือ ให้อาจารย์ผูกข้อมือให้
ตั้งใจเรียนนะเป็นไงงานเหนื่อยนะ
ไม่เหนื่อย
แล้วดีไหมเนี่ยได้เป็นผู้นำเพื่อนๆเนี่ย
ดี
ตอนนี้ตกลงได้โควต้าที่ไหนหรือยัง
หนูได้แต่ว่าหนูไม่สละสิทธิ์ไปหมดแล้ว
รอนะคะ ใจเรียนนะโชคดี มีอะไรก็กลับมาบอก
อาจารย์อวยพรว่าอะไรบ้าง
อาจารย์ก็บอกว่าขอให้แบบตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอให้ได้ที่เรียนที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอาจารย์ประจำชั้นบ้างเมื่อกี้
เป็นอาจารย์ที่สอนเคมีค่ะ ตอนขึ้นม.6 มาตอนแรกมินรู้สึกว่าแบบอยากให้มันผ่านไปเร็วๆอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเครียดมากเป็นช่วงที่แบบอ่านหนังสือมาตลอดเครียดตลอดอะไรเงี้ยแต่พอถึงจุดหนึ่งที่มันใกล้ๆจะจบอะมันมีความรู้สึกแบบไม่ได้อยากจบออกไปบรรยากาศเดิมๆมันคงแบบไม่มีอีกแล้วอะไรเงี้ยต้องคิดถึงนะถ้าจบไปจากวันนี้ยังไงก็แบบคิดถึงอยู่แล้วคิดถึงมากๆก็อยากแบบก็ยังอยากอยู่ด้วยกันมันเป็นช่วงเวลาที่แบบ ที่มีความสุขมากๆอะไรเงี้ยแดนประเทืองงามเรืองรองทุกคนผ่องใส ระลึกไว้ไมตรีกันสถานแข็งแกร่งเกรียงไกรหาใครเปรียบปราน สิ่งที่ประทับใจที่สุดคือเพื่อนค่ะมีคนมาเคยบอกมินว่าเพื่อนที่เรียนมัธยมด้วยกันนี่แหละจะเป็นเพื่อนที่แบบอยู่ด้วยกันไปตลอดอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเรามีความสุขอะมีความสุขกับการอยู่กับคนพวกนี้กับคนกลุ่มนี้อะไรเงี้ย
นี่ละครไหมเนี่ย ผมมาหน้า ผมยาวปากแดง
ค่ะก็กับเพื่อนกลุ่มนี้ก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ม.1 ค่ะเพื่อนมินก็มีแอนค่ะมุกปุกปักมิวอิดโมจิแล้วก็จีจี้ค่ะ
มินมีฉายาว่าจิ้งจกค่ะ เพราะมินหน้าเหมือนจิ้งจก
ก็มินเป็นเหมือน ATM เคลื่อนที่ของเพื่อนๆ เวลาจะสั่งของถ้าไม่มีเงินในบัญชีก็ให้มาถามมินมีไหมโอนให้หน่อย ก็จะมีวลีเด็ดว่าแบบยืมก่อนได้นะ <laughs> เพื่อนก็จะเป็นหนี้ตลอดเวลา <laughs> มินเป็นคนไว้ใจคนอื่นง่าย แล้วก็ชอบแบบเสียใจบ่อยๆ ข้ามถนนก็ไม่ได้เรื่อง <laughs> ทำกับข้าวได้นิดหน่อย เรื่องใช้เงินด้วยใช้น้อยๆ
ถ้าไม่มีมินคงเรียนไม่จบ <laughs> มินจะแบบโทรตามทุกคาบว่าแบบขึ้นแล้วครูมาแล้วทำการบ้านวันนี้ต้องทำงานนะ เอาเรากลับไปทำงานที่บ้านด้วยตลอดเพราะว่ากลัวแบบเราจะไม่ทำงานอย่างนี้ก็เลยพูดเลยว่าถ้าไม่มีมินวันนี้ก็คงแบบไม่จบม.6 ได้
นี่กำลังทำอะไรเอ่ย
เดี๋ยวจะไปกลางสนามค่ะ
จะมีพิธีอะไร
เป็นเดี๋ยวให้น้องบูมมา ตื่นเต้น
อยากบอกมินว่าแบบขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างเลย ขอให้มินแบบเข้ามหาลัยแล้วก็เจอเพื่อนดีๆ ประสบความสำเร็จตามที่ต้องการไว้ค่ะ ประทับใจอะไรมินบ้างหลายอย่างค่ะ เขาเป็นคนที่แบบชอบช่วยเหลือ แล้วก็แบบรับฟังแบบสิ่งที่แบบเราระบายให้ฟังเสมอเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเพื่อนรักคนหนึ่งเลยค่ะ
ก็เป็นคนรักเพื่อนแบบ เป็นคนที่พูดได้เต็มปากว่ารักเพื่อนมากแบบรักมากๆ เวลาแบบเห็นคนมีเรื่องมินก็จะแบบเป็นห่วงตลอดว่าแบบ แบบเกิดอะไรขึ้นมีอะไรหรือเปล่ามินก็คอยช่วยเหลือเพื่อนตลอดค่ะเป็นห่วงเรื่องการใช้ชีวิตแล้วก็อยากให้มินโตขึ้นกว่านี้หน่อยอยากให้มินแคร์คนอื่นน้อยลงแคร์ตัวเองเยอะขึ้นแบบว่าชอบแคร์คนนู้นคนนี้เขาไปทั่วแบบว่าบางทีคนอื่นเขาก็ไม่แคร์ตัวเองขนาดนั้นมันก็อยากให้มินสนใจตัวเองมากกว่าสนใจคนอื่นแบบขนาดนี้
ดูแลตัวเองดีๆ <laughs> ปกติมินก็จะแบบใช่เป็นคนซุ่มซ่าม ซุ่มซ่ามมากเดินเดินอยู่ก็ล้มตลอดแบบอาทิตย์หนึ่งต้องล้มสักครั้งหนึ่งไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร คือมินน่ะเป็นคนที่แบบเรียนหญิงล้วนมาตั้งแต่เด็กนิสัยแบบผู้หญิงผู้หญิงเลยอ่ะคิดว่าแบบเดี๋ยวไปอยู่วิทย์วะใช่ปะวางตัวดีๆ เนี่ยมันไม่ใช่หญิงล้วนแล้ว เวลานั่งก็ นั่งแบบให้เรียบร้อยนิดนึง
พอได้เป็นได้มาอยู่ในพิธีแล้วเป็นไงบ้างเมนจากที่เราเคยเห็นพี่ๆเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ มันเป็นอีก feel หนึ่งเลยอะค่ะแบบเหมือนแบบปกติก็จะได้แต่ยืนรอข้างนอกรอแบบพี่รหัสออกมาให้ของอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปีนี้ก็ตื่นเต้นนะปีสุดท้ายแล้วเลย
ก็ดูเป็นห่วงคนอื่นตลอดเวลาห่วงแบบคิดมาก จนแบบคนอื่นเขาไม่คิดก็ไปคิดแทนเขาอีก ก็เป็นคนดีเนอะ <laughs> หัดตัดหน้าม้าเองได้แล้วนะ มาให้ตัดให้ตลอดเลย หลังจากนี้ก็ฝึกตัดเองบ้าง แล้วก็จะไม่มีคนแบบคอยช่วยปลอบแล้วเนอะ ร้องไห้ให้มันน้อยลงเนอะ
ร้องไห้ร้องไห้แน่
ดูแลตัวเองด้วยไปอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่กับใครก็อย่าให้คนอื่นเขามาดูแลเข้าใจปะ
มินเข้มแข็งขึ้นมากจากเมื่อก่อนที่มินจะแบบร้องไห้ง่ายอย่างเงี้ยตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบมินแบบ เข้มแข็งขึ้นแบบทิ้งบางเรื่องที่แบบไม่ต้องเก็บมาคิดได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าแบบมินเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็รับฟังความคิดของคนอื่นก็ขอให้ มินเข้ามหาลัยแล้วก็เจอสังคมที่ดีเจอเพื่อนที่ดีเจอผู้ชายที่ดีที่เข้ากับมิน
มีเป็นเพื่อนที่ดีค่ะตัวอะไรแบบมีอะไรอย่างเงี้ยมินจะห่วงตลอดห่วงเพื่อนทุกคนแล้วก็มีเรื่องเรียนค่ะมินเก่งก็จะช่วยได้เยอะเลยค่ะก็ห่วงเรื่องการใช้ชีวิตมินเป็นคนที่ค่อนข้างอยู่คนเดียวไม่ค่อยได้ค่ะก็อยากให้เข้มแข็งขึ้นค่ะเพราะว่าไม่น่าจะมีใครมาฟังมินได้ตลอด แล้ว มินเป็นเพื่อนที่ดีมากจริงๆตั้งแต่ม.1 จนถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบโชคดีค่ะที่ได้เป็นเพื่อนกับเขา ดูก็เป็นห่วงนะ อย่าร้องไห้อย่าขี้งอน
ก็ตอนนี้เพิ่งบูมเสร็จค่ะเดี๋ยวก็เขาก็ปล่อยให้แบบเจอน้องๆดูถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นภาพที่แบบภาพสุดท้ายแล้วอ่ะ สำหรับมินค่ะว่าเพื่อนคือคนที่แบบจริงๆก็คือคนที่ไม่ต้องอยู่ด้วยกันข้างๆก็ได้ต่อให้เราไม่ได้อยู่ด้วยกันเราก็ยังรู้ว่าเรายังมีเขาอยู่ข้างๆตลอดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ยังเชื่อในคนคนนี้ได้เสมออะไรกลุ่มมินมีรวมมินด้วยมี10คนค่ะก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ม.1 มินอายุน้อยสุดในกลุ่มก็จะค่อนข้างเป็นคนที่โดนดุโดนแกล้งมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เขาจะไม่ค่อยมีคนมาโอบมินนะแล้วก็จะมีแต่คนที่แบบ โดนแบบแกล้งๆโดนดุอะไรอย่างงี้มากกว่าแต่ว่า มินประทับใจที่ทุกๆครั้งไม่ว่าจะมีความสุขหรือไม่ว่าจะเศร้าหรือจะเสียใจอะไรเขาก็ยังอยู่แบบข้างๆมินตลอดไม่ว่ามินจะแบบงี่เง่างองแงแค่ไหนเขาก็ยังแบบเลือกที่จะอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยความสัมพันธ์มันก็คงเหมือนเดิมเราจะไปนัดเที่ยวกันจะไปด้วยกันได้เหมือนเดิมแต่ว่ามันก็คงทุกคนก็มีแบบคงต้องมีทางของตัวเองอะไรเงี้ยต้องแยกกันไปก็คงไม่มีโมเมนต์ที่จะแบบมานั่งกินข้าวด้วยกันตอนกลางวันเจอกันตอนเช้าอะไรอย่างงี้อีกแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็คิดซะว่ามันคือการจากกันไปเพื่อให้แต่ละคนโตขึ้นและเราก็จะกลับมาเจอกันอีก ใจหายมากมากค่ะเพราะว่า จากคนที่เคยเจอหน้ากันทุกวันน่ะคนที่เคยแบบอยู่ด้วยกันตลอดบางทีแบบกับเพื่อนในกลุ่มอย่างเงี้ยเจอกันตลอดจันทร์ถึงอาทิตย์เลยด้วยซ้ำอ่ะแล้วแบบจนวันนี้มันจะไม่ได้เจอกันเหมือนเดิมอีกแล้วอะไรเงี้ยทั้ง6ปีที่ผ่านมาของมินอ่ะมันมีเรื่องที่ทั้งแบบเสียใจมีทั้งเรื่อง ที่มันมีความสุขเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแต่ว่ามิน ก็อยากจริงๆอยากจำทุกๆเรื่องที่มันแบบเกิดขึ้นเพราะว่า มันสอนให้แบบมินเป็นมินวันนี้ทุกอย่างทำให้เราเป็นเราวันนี้ได้อะไรเงี้ยก็ยังอยากเก็บทุกๆความทรงจำค่ะ กับเพื่อนกลุ่มนี้ก็รักมากมากค่ะมากเป็นคนที่แบบเคยพูดเลยว่า มีคนทำร้ายเรามากแค่ไหนแต่ว่า ถ้าเกิดไม่ใช่คนกลุ่มเนี้ย ทุกอย่างก็ยังแบบโอเคแค่มีเขาอยู่มันก็โอเคเลยขอบคุณมากๆที่เดินเข้ามาแล้วเลือกที่จะยังอยู่ตรงนี้ไม่ว่าแบบมันจะมีเรื่องอะไรผ่านเข้ามาขอบคุณที่แบบอยู่ข้างๆขอบคุณที่ทำให้แบบมินโตขึ้นขอบคุณที่แบบ ที่คอยแบบ จับมือไว้แล้วก็แบบเดินไปด้วยกันถึงแม้ว่าวันนั้นมันจะแบบไม่มีแรงจะเดินต่ออะไรเงี้ยมินก็ยังดีใจที่วันนี้มินยังมีพวกเขาอยู่อะไรเงี้ยขอบคุณค่ะรักมาก ดูของใครก่อนของกิ้งก่อนก็ได้
มินดูไม่มันมันมีสวาขึ้นก่อน
ของมินนะ ได้ กำลังคลิกซ้ายที่มันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
ก็กำลังรอโอ๊ย เดี๋ยวมันล่มมาเนี่ย
ไม่ล้มสิต้องไม่ล้ม
อาจจะต้องใช้เวลาในการโหลดเนาะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขึ้นตรวจสอบสถานะ
ก็ อ๋ออ๋อ
เอ้ยแต่ว่ามันต้องใช้หน้าที่ไปสมัคร
คืออันเดียวกับที่ อ๋อเอ้ยมันถ้ากดแล้วมันก็จะขึ้นมาเลยดิใช่ไหมเอ๊ะเดี๋ยวปิดให้เดี๋ยวปิดให้เอ๊ะจะกดได้จะกดได้จะกดได้เอ๊ะ
ใช่ไหม ยัง หนึ่งสองสาม เริ่มนะคะคณะนิเทศศาสตร์
รายชื่อผู้มีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์ตามใช้
มาแล้ว
เอ้ยทำไมของเราขึ้นเร็วกว่า
อันนี้คือ นิเทศเลือกสอบวิชาคณิตศาสตร์ก่อนอันต่อไปเป็นนิเทศฝรั่งเศส
ก็ เอาภาษาจีนเลยแล้ว
ภาษาจีนแล้วค่ะภาษาจีน พร้อมไหมคะ
พอ
กดอันนี้เดียวกัน
เดี๋ยวนะท่องกอไก่ถึงฮอนฮกละ
ช้างแล้วนะ
โอ้ยอันนี้ชื่อเพื่อนโอ้ยก็ใจว่าใกล้แล้วเพราะว่าเลขที่ต่อกับเพื่อนคนเนี้ย
นอนเนนแล้ว นอนเนน
ไอ้นี่ชื่อเพื่อนแล้ว
ยัง